ครับเจ๊
น้องสัน
ฮะ
เฮ้ยเจ๊ว่าพักหลังนี่น้องสันดูโทรมไปนะ
ถึงพี่ไม่หล่อก็น่าห่อกลับบ้าน
เฮ้ยอะไร นี่ทำงานหนักเหนื่อยไปป่ะเนี่ย
หยาดเหงื่อทุกหยดอนาคตเพื่อเธอ
เฮ้ยอะไรนี่เจ๊จะเคืองแล้วนะเจ๊พูดเรื่องหนึ่งน้องสันก็ตอบเรื่องหนึ่งพูดจานี่สำนวนอย่างกับพวกสติ๊กเกอร์ท้ายรถสิบล้อ
อ่าก็ใช่สิครับเจ๊ครับนี่แหละฮะคำจากสติ๊กเกอร์ท้ายรถสิบล้อครับเมื่อเช้านี้นั่งรถมาทำงานครับรถติดติดครับผมก็เลยดูรถคันต่างๆแล้วจดมาเพลินดีฮะมีบางอันสนุกสนานมากนะฮะอย่างอันนี้ครับขอเธอจ่าค่านมลูก
น่าเอ็นดูนะ
เออ
อยู่บ้านเมียด่า
ออกมาจ่าจ่า
แหมนึกแล้วมันก็ลื่นลมดีอุ้ยแต่ก่อนนี้นะต้องบอกว่าคำต่างๆเนี่ยมันมีเยอะขนาดคิดจนทำเป็นแอปแอปหนึ่งไม่รู้จำได้หรือเปล่าที่บอกว่าสวยที่สุดในโลกส่วนตัวเออ
อื ม เอ อแต่บางทีกันนะฮะเจ๊บางสติ๊กเกอร์เนี่ยนะครับผมก็เห็นติดตามรถทั่วๆไปหลายคันนะฮิตมากๆเลยนะอย่างอันเนี้ยเจ๊วัดท่าไม้อะเออได้ไหมติดเกือบทุกคันเลยอะฮะ
อืม เออจริง เออ เออ
พอเห็นมากๆเขาบางทีก็เริ่มเริ่มสงสัยครับเจ๊ครับว่าสติ๊กเกอร์พวกนี้นะฮะเขาไปหาซื้อกันมาจากไหนครับ
อืมอืมอืม
แล้วทำไมเนี่ยนะฮะคนถึงชอบติดกันจังเลยครับและที่เขาติดติดกันเนี่ยมันเป็นการโปรโมทอะไรหรือเปล่าครับเจ๊มันเป็นนโยบายทางการตลาดเป็นโฆษณาโฆษณาหรือเปล่าอยากรู้ครับ
อยากรู้ไปหาคำตอบถึงเสน่ห์ของการติดสติ๊กเกอร์และเขาติดไปเพื่ออะไรในช่วงสงสัยใกล้ตัว
สงสัยใกล้ตัว
หืย
ช่วงสงสัยใกล้ตัว ปัจจุบันนะคะการจราจรบนท้องถนนนั้นนับวันก็จะแออัดยัดเยียดบางครั้งนะคะเราก็ต้องใช้เวลาอยู่บนรถนานกว่าปกติค่ะคุณผู้ชมค่ะทำให้นะคะเราได้มีเวลาสอดส่องซ้ายขวาหน้าหลังของรถคันข้างๆค่ะแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่เราจะมองเห็นได้นอกจากบั้นท้ายของรถคันหน้าแล้วแล้วก็นั่นก็คือเรามักจะเห็นสติ๊กเกอร์ท้ายรถค่ะซึ่งก็มีไม่ใช่น้อยเลยนะคะที่นำสติ๊กเกอร์นั้นมาติดท้ายรถค่ะคุณผู้ชมค่ะเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าคนส่วนใหญ่นั้นเขานำสติ๊กเกอร์มาติดท้ายรถกันเพื่ออะไรค่ะ
ติดเพื่อให้เป็นการสอนและเตือนใจลูก
เตือนสติ ว่ายังไงก็คือค้าขายด้วยก็คือเตือนตัวเองว่าจะต้องไม่ให้ขาดแคลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โปรโมตร้านด้วยครับ กับไอ้แก้เคล็ดครับ
ส่วนมากพวกกระบะก็มีแต่ติดกระจกท้ายครับกระจกหลัง
เห็นสวยดีครับเท่ดีก็อยากให้คน ข้างหลังได้อ่านครับ
หลายคนนะคะหลายแบบนะคะแต่ว่า sticker ที่เจ๊เห็นว่าฮอตฮิตติดลมบนมากสุดๆนั้นนะคะเห็นทีจะหนีไม่พ้น sticker วัดท่าไม้ค่ะ
คิดว่าเหมือนว่าถ้าเราติดกับรถหรือว่าติดกับอะไรก็แล้วแต่ก็เหมือนกับหลวงปู่มีหลวงปู่รุ่งติดตัวเราไปตลอดไงค่ะเพราะเราเชื่อในหลวงปู่รุ่งว่าสามารถช่วยเราได้ค่ะ
เป็นสิริมงคลแก่รถเราครับผม
อ๋อตอนที่เห็นครั้งแรกนะตอนที่เห็นครั้งแรกบนถนนเนี่ยก็ไม่เข้าใจวัดนี้คืออะไรคือเห็นคนติดสติ๊กเกอร์เยอะหมดจนกระทั่งวันหนึ่งก็เห็นเพื่อนสนิทตัวเองติดพอเรามาเราก็เลย มาเอาไปบ้างเอาไปติดก็เลยคิดว่าถ้าเผื่อเรามีปัญหาอะไรสมมติระหว่างขับรถเนี่ย เราคงจะสะดวกใจที่จะไปเคาะเขาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราศิษย์วัดเดียวกันขอความช่วยเหลือหน่อยก็คงประมาณแนวๆอย่างเงี้ย
แม้ก็ต้องบอกว่าหลายคนนั้นนะคะ ก็ติดด้วยความศรัทธาค่ะ แล้วก็เพื่อบ่งบอกความเป็นลูกศิษย์ลูกหานะคะ และบางคนนั้นก็ติดเพื่อความอุ่นใจค่ะ แต่คุณผู้ชมทราบไหมล่ะคะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะ ครั้งแรกที่ท่านเจ้าอาวาสนั้นนำ sticker มาติดท้ายรถนั้น ไม่ได้ต้องการโปรโมทวัดแต่อย่างใดค่ะ แต่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรนั้นนะคะ ไปฟังกันดีกว่าค่ะ
สติ๊กเกอร์วัดท่าไม้ เดิมเนี่ยด้วยวัดเนี่ยอยู่ใน ลึกมาในสวน ทำให้คนหลงทางทางตัวลูกศิษย์กับอาตมาก็คิดกันว่า จะทำยังไง ให้ลูกศิษย์เนี่ย มาแล้วไม่หลงทาง รู้สึกเอางี้งั้นทำเป็น sticker ติดท้ายรถแล้วกัน ให้คนรู้ว่ามาวัดท่าไม้ว่าเจอเจอกันบนถนนก็ให้ทักทายกัน
และที่สำคัญนะคะ หลวงพ่อท่านยังบอกอีกนะคะ ว่าข้อดีของการติดสติกเกอร์นั่นก็คือเมื่อเกิดอุบัติเหตุกันบนท้องถนนนั้นก็จะได้ช่วยเหลือกัน เพราะว่าเป็นศิษย์วัดเดียวกันค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นนะคะ ก็จะแจกเฉพาะลูกศิษย์ที่มาถือศีลเท่านั้นค่ะ แต่ปัจจุบันนั้นนะคะ ใครไปก็อดไม่ได้ค่ะ ที่จะต้องขอติดไม้ติดมือกลับมาค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าแจกทุกคนติดทุกคันที่ไปหาเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ และคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่แค่ sticker วัดท่าไม้เท่านั้นนะคะ ยังมี sticker อีกหลายๆวัดค่ะที่นิยมนำมาติดกันนะคะ เช่น sticker เศรษฐีเรือทองของวัดภูน้อยจังหวัดลพบุรี ซึ่งคนส่วนใหญ่นั้นนะคะ ก็นำมาติดเพื่อที่จะต้องการแสดงความเป็นลูกศิษย์ลูกหาเช่นกันค่ะ และนอกจาก sticker ที่บ่งบอกถึงความเป็นลูกศิษย์ลูกหาของวัดต่างๆ แล้วนะคะ ยังมี sticker ที่บ่งบอกถึงสถาบันการศึกษาค่ะ อย่างเช่น sticker ที่หลายๆ คนนั้นแปลกใจกับคำว่าคณะเราค่ะ ซึ่ง sticker คณะเรานั้นนะคะ ที่นิยมเห็นติดกันท้ายรถนั้น ก็เป็นการบ่งบอกถึงความเป็นศิษย์ร่วมสถาบันของโรงเรียนอำนวยศิลป์นั่นเองค่ะ แล้วก็ติดไว้ให้สำหรับรุ่นพี่รุ่นน้องนั้นนะคะ ได้ทักทายกันบนท้องถนน และช่วยเหลือกันได้ง่ายขึ้นในกรณีที่มีปัญหาโดยใช้ sticker เป็นสื่อนี่เองค่ะ แต่มีอีกหนึ่งประเภทค่ะคุณผู้ชมค่ะรับรองได้ว่าคุณผู้ชมอ่านแล้วต้องฮามนั่นก็คือสติ๊กเกอร์ท้ายรถสิบล้อค่ะ ซึ่งสาเหตุที่เราเรียกว่าสติ๊กเกอร์ท้ายรถสิบล้อนั้นนะคะก็เพราะในอดีตนั้นนะคะนิยมติดกันที่ท้ายรถสิบล้อนั่นเองค่ะแต่ปัจจุบันนั้นนะคะเจ๊ขอบอกเลยค่ะว่าไม่ได้ติดกันแค่ท้ายรถเท่านั้นนะคะมีทั้งติดข้างรถแล้วก็รอบๆรถกันเลยทีเดียวค่ะแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะรู้นั่นก็คือเขาติดกันทำไมค่ะ
มันเป็นไงคำแบบว่าให้รถเขาเห็นไงว่าเราชอบสติกเกอร์อย่างงี้เป็นคำคมคล้ายๆแบบให้คนเขาคิดว่าไงเราอย่าจี้ตูดเราหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะเราเจอไหนโดนใจเราก็ซื้อมาติดกัน
มือมันสวยดีแล้วมันก็โดนใจคำพูดเดียวติดติดมาครับ
ก็เห็นเขาตัดมาเท่ดี แล้วเพื่อมัน เอตรงกับความจริงนะครับ กวนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมันเป็นความชอบส่วนตัวครับ
คนอื่นก็ขับตามหลังเรามาแล้วก็ติดได้เขาอ่านแบบขำๆสนุกสนุก
รับเฉพาะคนใจถึง
อะไรประมาณ
แม้ต้องบอกว่าพี่ๆคนขับสิบล้อนั้นนะคะเขาก็มีรสนิยมที่แตกต่างกันไปค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือเราสามารถหาซื้อสติ๊กเกอร์นั้นได้ทั่วไปค่ะแต่ที่จะให้คลาสสิกสุดๆนั้นก็ต้องรถเข็นขายสติ๊กเกอร์ค่ะ
ก็พวกรถรับจ้างรถอะไรทั่วไปครับแล้วก็ รถเก๋งรถอะไรครับ
อ๋อก็จะเป็นพวกโรงงานครับ แล้วก็ทั่วไปมีทั้งรถเก๋งมาก็มาซื้อรถกระบะรถสิบล้ออะไรเงี้ย
ส่วนมากแท็กซี่ครับ
ก็พวกขับแท็กซี่ครับส่วนมากครับอยู่จุดจุดนี้ครับ
ความนิยมของสติ๊กเกอร์นั้นนะคะไม่ได้มีแค่ท้ายรถสิบล้อหรือว่าท้ายรถทั่วไปเท่านั้นค่ะแต่กลับมีการพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันอยู่บนสื่อออนไลน์กลายเป็นกระแสฮอตฮิตในสังคมของเรารวมถึงดาราอยู่ช่วงหนึ่งค่ะซึ่งแอปที่ว่านี้นะคะก็คือแอปสติ๊กเกอร์สิบล้อค่ะ เราไปดูกันดีกว่านะคะว่าทำไมเขาถึงได้หยิบยกเอาสติ๊กเกอร์สิบล้อนั้นมาทำเป็นแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือค่ะ
เราไปปิ๊งไอเดียที่ว่าเออเราเคยเห็นท้ายรถสิบล้อเมื่อสมัยเรายังเด็กหรือหรือหรือเราเวลาเราไปตามต่างจังหวัดหรือเราไปเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นท้ายสิบล้อเนี่ยมันก็จะมีคำนะฮะซึ่งขำๆตลกตลกเราก็เลยมองว่าเออถ้าถ้าเราหยิบสิ่งเนี้ยมาผนวกกับความทันสมัยของเทคโนโลยีคือการเอาเอาคำพวกนี้มาปักเป็นเป็นเป็น sticker ในภาพเนี่ยมันน่าจะสนุกคนไทยเราเป็นเป็นประเทศที่เรามีอารมณ์ขันถูกไหมฮะเรามีความเจ้าเจ้าบทเจ้ากรชอบขำนะฉะนั้นไอสิ่งที่เป็นแอปของต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะไม่มีจุดนี้
และวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้รู้ถึงความนิยมและที่มาของสติ๊กเกอร์หลายๆแบบกันไปแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่เจ๊อยากจะฝากเอาไว้เลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยค่ะ แล้วก็อย่าลืมที่จะมีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางด้วยนะคะ
เออ
<laughs> คราวนี้รู้แล้วน้องสันว่าจริงๆแล้วเขาคิดกันเขาติดกันเพื่ออะไร
ใช่เลยฮะเจ๊ครับรู้แล้วครับผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับนอกจากจะสร้างเสียงหัวเราะเสียงความสนุกสนานให้กับเพื่อนร่วมทางนะ
อืม
ยังได้มิตรภาพเพิ่มเติมอีกด้วยใช่ไหมอย่างวัดท่าไม้ที่ติดเนี่ยสมัยก่อนนะใครจะไปรู้เนอะว่าทางเนี่ยไปยากมากซับซ้อนพอเห็นรถคันไหนติดปั๊บเรารู้เลยว่าคันนี้เราลงไปถามทางได้นะลงไปพูดคุยได้นี่ไงดีไงเป็นกุศโลบาย
ใช่ จริง อืม เนี่ย เป็นช่องทางหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ทางไปวัดนะเออดีดีน้องสันถ้าเกิดวันไหนไปเจอนะสติ๊กเกอร์
ครับ
sticker คำแปลกๆเก๋ๆนะซื้อมาฝากเจ๊นะมันฮาดีเจ๊ชอบ
ได้เลยครับเจ๊ครับผมตั้งใจไว้แล้วครับอย่างเจ๊เนี่ยนะต้องสติกเกอร์นี่เลยครับ
อะไรจ๊ะ
นางฟ้าอยู่ในรถ
ขอบคุณค่ะ
แม่มดอยู่ข้างๆเออ
ขอบคุณค่ะ นี่ไม่ใช่รถนี่
ใช่
กิริยานี่คือนั่ง
ข้างๆเออ
เอ๊ะแม่มดเหรอ
แม่มดเออเออ
แม่มด น้องสัน เออ